วิศวกรสำรวจนะครับก็มีหน้าที่ ในส่วนของภัยพิบัติเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมข้อมูลนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับภัยพิบัตินะครับแล้วก็เมื่อเกิดภัยพิบัติมาแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปจัดทำข้อมูลนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการกู้ภัยการเผชิญเหตุ เทคโนโลยีในวิศวกรรมสำรวจนะครับคือเรามีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมในการบันทึกภาพบันทึกองค์ประกอบเคมีนะครับลมฟ้าอากาศต่างๆนะครับแล้วก็ใกล้ลงมาผิวโลกเนี่ยเรามีเครื่องบินนะครับที่สามารถถ่ายรูปทำเลเซอร์สแกนนะครับปัจจุบันเรานิยมใช้ UAV นะครับเป็นอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กนะเราสามารถที่จะบินสำรวจนะครับบันทึกข้อมูลในพื้นที่นะครับแล้วก็เลื่อยลงมาจนถึงอุปกรณ์ที่ใช้ตั้งบนภาคพื้นดินแบบนี้นะครับในการที่จะทราบถึงคุณลักษณะของพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติครับตัวอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องมือเลเซอร์สแกนเนอร์นะครับที่สามารถวัดระยะทางแล้วก็ทิศทางได้อย่างแม่นยำนะแต่ท้ายสุดก็คือเราเราจะได้สิ่งที่เป็นเป็น point cloud นะก็คือเป็นข้อมูลที่จะไปสร้างจำลองแบบเป็นรูปร่างสามมิติอย่างที่เห็นในจอนี้นะครับทำให้ ในการเผชิญเหตุการกู้ภัยในภัยพิบัติเนี่ยสามารถที่จะประเมินได้ว่าสถานการณ์ภายในที่แคบหรือว่าที่เราเข้าไม่ถึงเนี่ยที่เราไปสำรวจข้อมูลมาก่อน จะได้นำข้อมูลที่ได้เนี่ยออกมาเตรียมการนะครับเพื่อทำการเข้าไปช่วยเหลือต่อไปครับ นะครับแล้วก็เมื่อภัยพิบัติบรรเทาลงไปแล้วนะครับก็เราก็มีส่วนร่วมอีกเช่นกันนะครับในการเตรียมข้อมูลนะเพื่อจะทำการฟื้นฟูเตรียมการความพร้อมต่อไปในอนาคตครับ
เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ตเพื่อใช้คู่กับตัวสแกนเนอร์นะครับ ข้อมูลที่ได้จากการสแกนซึ่งบอกว่าเป็นสามมิติเนี่ยช่วยใน การเรียกว่าวางแผน
ของอาจารย์มันจะมีคำถามเดียวค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
นะครับในการ เข้าไปทำสำรวจซ้ำหรือว่าออกแบบทีมนะครับในการ
เอ่อ ภารกิจหน้าที่หรือบทบาทสำคัญของ
ทำงานในสถานที่
ผู้เชี่ยวชาญ
นะครับ
ที่ดูด้าน
หลักการก็คือเอาเครื่องมือที่เป็นเลเซอร์สแกนเนี่ย
ภาวะ ผู้เชี่ยวชาญการจัดการด้านภาวะสุขภาพ
ตั้งในหลาย ๆจุด นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะว่าเราทำอะไรบ้างใน
แล้วก็
ในภาวะ
ตัวข้อมูลเนี่ยจะมาต่อกันเป็น
ในภาวะภัยพิบัติหรือก่อนหรือระหว่างภัยพิบัติหรือหลังภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่สามมิติ นะครับ เราสามารถวัด
คือบทบาท
ได้ความสูงจริงตำแหน่งจริงทั้งหมดนะครับ
ความสำคัญของอาชีพคืออะไร
ในข้อมูลที่เราไปทำการสแกนมา
ภารกิจภารกิจที่เราต้องเข้าไปทำเนี่ยคืออะไรบ้าง
นะจุดไหนที่เรามีทีมเข้าไปทำสำรวจสแกนแล้วนะครับ เราก็สามารถส่งข้อมูลเนี่ยให้กับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ เฉพาะด้านเนี่ยเข้าไปดู
ประมาณนี้
นะครับ เพื่อทำการแก้ไขแล้วก็ออกเป็นวิธีการทำงานนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อเกิดภัยพิบัติหรือว่าเมื่อเกิดเหตุนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของอาคาร
เดี๋ยวก็พูดไปเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะ
นะครับสถานที่ นะครับ
จะจะพูดทวน
ทุกๆอย่างนี้สามารถวัดได้นะครับ
ทวนใช่ไหม
เป็นความสูงจริง
แต่ว่าเดี๋ยวแบบว่า
อืม
ทำไมมันเป็นสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
สีส้มๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าการสะท้อนครับ มันมันจะ
อืม
ช่วยบอกได้ว่าวัตถุไหน สะท้อนต่างกัน
อืม
ถ้าเราไปเจอถนนมันก็จะเป็นเฉดสีหนึ่งอาจจะสีส้มเหลือง ถ้าเป็นพวกอันนี้เป็นสังกะสี มันก็จะออกสีน้ำเงินคือสะท้อนเยอะ มันช่วยทำให้เราแบบแยกวัตถุที่มันไปเจอได้
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องทราบชนิดวัสดุ ครับ
อ๋อ
คร่าวๆ
คล้ายๆของเลยนะคะ
อ๋อนี่สีจริงใช่ครับอันนี้มันผมผมสีจริงมันก็จะเป็น
อืม ครับ ครับ อืม
ความ
อันนี้ใกล้จริง
ใช่ครับก็เปลี่ยนเป็นตำแหน่งตำแหน่งอะไรที่เราอยากเห็นจริง
ครับ
มันเป็นอะไรซึ่งทั้งหมดนี้สามารถทำเป็นวัตถุจริงได้ทั้งหมดเลยต่อหน้าต่างนี้สูงเท่าไหร่ ต่อ